5, 4, 3, 2, 1, go.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาว Peeraporn Takote เกิดวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 บรรจุวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 อายุราชการ 10 ปี การศึกษาสูงสุด ปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ตำแหน่งปัจจุบัน ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามสมรรถนะ และการเรียนรู้ตามศักยภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่สูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างและพัฒนาหลักสูตรต่อไป 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าริเริ่มคิดค้นการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรต่อไป 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่มคิดค้นและพัฒนานวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และทำงานร่วมกัน มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1.4 สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม คิดค้นและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ เป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนารูปแบบการวัดและการประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และนำผลการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มาใช้แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนรู้ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม คิดค้น วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาการพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน และนำผลการศึกษามาใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนาการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ปัญหาการเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี และเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดบรรยากาศแก่ผู้เรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนารูปแบบการดำเนินงานที่ดี มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้ 2. ด้านการส่งเสริมและพัฒนาสนับสนุนการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายวิชา ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนารูปแบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายวิชา ให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและเป็นแบบอย่างที่ดี 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน
แรงศรัทธา
2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบ หรือแนวทางการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดี
การไหว้ครู
2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนและเป็นแบบอย่างที่ดี
แรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วัน
3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยการได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องโดยตรงและงานที่ได้รับมอบหมาย รวมไปถึงการเรียนรู้อบรมด้วยตนเอง และนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอนและเป็นแบบอย่างที่ดี
คนที่ดีให้ได้ นั่นคือ
3.2 ข้าพเจ้ามีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหา และสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดี 3.3 ข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยเห็นได้จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน หรือ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ด้านการคำนวณ คือ ในปีพุทธศักราช 2561 เด็กชายณัฐนนท์ช่วยจำ พุทธศักราช 2562 เด็กชายนฤดล พระพินิจ และในปีพุทธศักราช 2564 เด็กหญิงวรุณนภา ขันธา ท้ายนี้ ข้าพเจ้า นางสาว Peeraporn Takote ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ขอขอบคุณค่ะ